بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين เรียนท่านจุฬาราชมนตรี ท่านประสิทธิ์มหมัดเลขานุการจุฬาราชมนตรี ท่านผู้อำนวยการสำนักจุฬาราชมนตรี และที่สำคัญที่สุดในวันนี้ก็คือ ท่านผู้อาวุโสทั้งหลายซึ่งมีความหลากหลายในฐานะที่เป็นตำแหน่งที่สำคัญมากก็คือที่ปรึกษาของจุฬาราชมนตรี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมถือว่าเราได้มีโอกาสร่วมกันในวันนี้ซึ่งถือเป็นวันประวัติศาสตร์นะครับ ของการทำความเข้าใจการทำงานที่สำคัญมาก และท่านจุฬาราชมนตรีเองก็ได้กรุณาให้ผมเนี่ยช่วยประมวลเรื่องที่เป็นสิ่งที่เป็นปณิธานของท่านจุฬาที่ท่านอยากจะดำเนินการ และในครั้งนี้ได้มีการแต่งตั้งที่ปรึกษามากที่สุดเมื่อเทียบกับจุฬาราชมนตรีท่านก่อนๆ ทั้งนี้เนื่องจากว่าท่านทั้งหลายที่ได้รับการแต่งตั้งนั้นเนี่ยมีบทบาทสำคัญที่ค่อนข้างจะหลากหลายเช่นเดียวกัน และอย่างที่ท่านเลขานุการประสิทธิ์ได้พูดแล้วนะครับว่ามีตั้งแต่อายุน้อยที่สุดไปจนถึงอายุมากที่สุด ในการดำเนินการเรื่องนี้ผมผมอยากสรุปนิดหนึ่งครับว่าตำแหน่งจุฬาราชมนตรีนั้นเนี่ยมีบทบาทที่สำคัญในราชอาณาจักรไทยตลอดมา แล้วก็เราก็จะเห็นชัดว่าหลังจากมีพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลามพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็ยกเอาเรื่องของการปกครองทางศาสนานั้นเนี่ยมาจัดไว้ในองค์กรศาสนาโดยเฉพาะ เราได้มีการปรึกษาหารือกับสำนักงานกฤษฎีกาเมื่อประมาณสักหกเดือนที่แล้วนะครับว่าสถานะตำแหน่งที่สำคัญนั้นเนี่ยของจุฬาราชมนตรีในปัจจุบันนี้คืออะไร ก็ปรากฏว่าได้รับการยืนยันจากสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาชัดเจนนะครับว่าลักษณะของกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นลักษณะของกฎหมายปกครองที่ให้องค์กรศาสนาปกครองกันเอง โดยมีจุฬาราชมนตรีเป็นผู้นำสูงสุดขององค์กรศาสนาอิสลาม ซึ่งก็ถ้ามองดูในศาสนาอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะศาสนาที่มีคนมากที่สุดอย่างเช่นศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และศาสนาที่มีคนจำนวนน้อยก็ตาม ก็อย่างเช่นศาสนาพราหมณ์ฮินดู และก็ศาสนาซิก ความข้อนี้เนี่ยได้ถูกบัญญัติไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสถานะ ขององค์กรศาสนากับสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็คือพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพุทธมามกะ แต่ทรงเป็น อัครศาสนูปถัมภก ของศาสนาต่างๆที่เป็นทางการ และตำแหน่งของจุฬาราชมนตรีก็เป็นตำแหน่ง ที่ได้รับการคัดสรรจาก ผู้นำในระดับ ล่างสุดซึ่งเป็นผู้นำในชุมชนมุสลิมที่อันกว้างขวาง แล้วก็ทรงมี พระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้ ดำรงตำแหน่ง ผู้นำในฐานะ ที่ใช้ชื่อว่าจุฬาราชมนตรี ซึ่งชื่อนี้ได้ถูกใช้มาตั้งแต่ สมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม แล้วก็มาเจริญรุ่งเรืองสุด ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ความพยายามที่เราจะศึกษาย้อนหลังในเชิงประวัติศาสตร์นั้นเนี่ย ก็เพื่อให้พวกเราได้ทราบว่าการทำงานในสถานะเช่นนี้เนี่ย เป็นการดูแล กิจการที่สำคัญก็คือ เรื่องของกิจการศาสนาซึ่ง ท่านจุฬาราชมนตรีได้กรุณาเรียนแล้วว่า ตำแหน่งในหน้าที่ที่หนึ่งเนี่ย ของพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลามก็คือ การเป็นที่ปรึกษา หรือการเสนอความเห็น ต่อส่วนราชการต่างๆที่กว้างขวางมากนะครับ ผมเองได้รับการแต่งตั้งจากท่านจุฬาราชมนตรีให้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ ของจุฬาราชมนตรี แล้วก็เข้ามาทำงาน ในส่วนต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะ ท่านจุฬาก็ใช้ผมไปโน่นมานี่นะครับแล้วก็ทำงานด้านต่างๆแล้วก็ได้เห็นถึงว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย ท่านจุฬาราชมนตรีเดินทางระหว่างประเทศมากที่สุด เกือบจะเรียกว่า ผมนับดูนะเกือบจะประมาณสักเกือบหกเดือนเต็มเลย ทั้งไปกลับไปต่างๆเมื่อไปตามที่ต่างๆแล้วเนี่ย มันก็เป็นผลดีต่อการที่จะทำให้โลกทั้งทั้งหลายได้เห็นว่า ประเทศนี้ ให้สิทธิเสรีภาพ ความเสมอภาค แล้วก็เทิดทูนเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ อย่างกว้างขวาง ท่านจุฬาราชมนตรีก็จะไม่ทำอะไรในลักษณะที่ ไม่ไม่ไม่เหมือนกับ ที่ทุกเราพูดกันนั่นคือว่า โดยฐานะของคนธรรมดาท่านก็ยังคง อยู่กับพวกเราในงานทางด้านต่างๆเพราะฉะนั้นเมื่อแบ่งออกเป็นสองส่วนเนี่ยมันก็จะมี เวลาที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะหนักมากนะครับ ท่านเองความเองท่านเพิ่งกลับมาจาก ที่จังหวัดยะลาใช่ไหมครับ เมื่อเมื่อสองวันที่แล้ว นะครับ ใน ตอนนี้ก็มีคนที่เชิญไปในต่างประเทศมากมาย เพราะท่านจุฬาเป็นคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องของการนำเสนอความคิด การประมวลความรู้ การอ้างอิงและที่สำคัญที่สุดก็คือ การให้เกียรติต่อบุคคลทั้งหลาย ความห่วงใยของท่านจุฬารัฐมนตรีเนี่ยก็เลยทำให้เกิด เราก็ประมวลเรื่อง เอกสารชิ้นนี้จะเป็นเอกสารประวัติศาสตร์เช่นเดียวกันนะครับเป็นดำริของท่านจุฬารัฐมนตรี เราก็เขียนให้เห็นว่านอกจากตำแหน่งผู้นำสูงสุดแล้วก็จะเป็น ในเรื่องการบริหารกิจการศาสนาอิสลามเนี่ย จุฬารัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย นะครับและขณะเดียวกัน ในคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนั้นเนี่ย มีนโยบายอยู่ส่วนหนึ่ง ก็คือการจัดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย เพื่อเผยแพร่เกียรติคุณของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ใช่เป็นงานฉลองวันเกิดอย่างที่พวกเราเข้าใจกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นงานที่ เป็นส่วนหนึ่งที่ สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเนี่ย ถือว่าเป็นพระราชพิธี การจัดงานเมาลิดกลางที่ผ่านมา ปีนี้นะครับ มีผู้คนเข้าร่วมงานทั้งสามวันเนี่ย มากกว่า หนึ่งแสนคน และมีทั้งมุสลิมและไม่ใช่มุสลิมนะครับ นะและ ไม่ไม่ใช่มุสลิมก็มีจำนวนมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ทางสำนักพระราชวังก็บอกว่าขอให้จัดสืบต่อกันไป เพื่อที่จะทำให้เราได้เห็นถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของผู้คนในประเทศนี้ อีกตำแหน่งหนึ่งที่สำคัญมากและท่านจุฬาไม่ได้พูดถึงแต่ผมคิดว่า ท่านก็เพิ่งกลับมาจากการทำหน้าที่นี้ก็คือ เป็นอามีรุ่นฮัจญ์ ของประเทศไทย นะแล้วก็เป็นเป็น เป็นหน้าที่ที่สำคัญในฐานะเป็นประมุขทางศาสนา ถ้าปีใดที่ท่านจุฬาไม่ไปเนี่ย ก็ต้องมอบให้คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยโดยการเสนอไปยังคณะรัฐมนตรี เพื่อจะเลือก ผู้แทนของท่านจุฬา แต่ว่าท่านจุฬาท่านก็ไปแล้วก็มีจะเห็นชัดนะครับว่า มันเป็นตำแหน่งของผู้นำประเทศ ในส่วนนี้นะครับเพราะฉะนั้นพอเรามองอย่างนี้เนี่ย ก็จะเห็นว่าความหลากหลายของหน้าที่ ที่มันมีอยู่และแต่ละหน้าที่นั้นเนี่ย ปฏิบัติภารกิจในฐานะที่เป็นตัวแทนแห่งราชอาณาจักรไทย แต่การปฏิบัติภารกิจนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า ถ้าจะพูดไปแล้วก็คือ ให้ตำแหน่งในลักษณะที่ไม่ได้มีงบประมาณ ทางด้านต่างๆมากนัก ยกเว้น ตำแหน่ง ในการปฏิบัติหน้าที่ของจุฬาราชมนตรี ในส่วนของศาสนาก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ กรมการศาสนานะครับ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการปกครองก็จะอยู่ที่กระทรวงมหาดไทย แต่โดยเนื้อแท้นั้นเนี่ยพอเรามาดูการเข้าพบของส่วนราชการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศ ระหว่างประเทศ หรืองานของ ของของเอ่อ รัฐสภา นะครับงานของทางด้าน ทางด้าน ทางด้าน ทางด้านศาลยุติธรรมศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับรวมทั้งองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็เข้ามาถึงงานของท่านจุฬาราชมนตรีเกือบจะทั้งสิ้น เพราะประเทศนี้เนี่ยให้เกียรติต่อศาสนาทุกศาสนา และงานที่โดดเด่นที่สุดที่เราทำได้ในระยะที่ผ่านมาก็คือเรื่องของ การเป็นตัวอย่างที่ดีของการเชื่อมโยง ระหว่างศาสนิกชนในกลุ่มต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็ประมวลเรื่องแล้วก็ จากดำริของท่านจุฬาเนี่ย ก็เลยแบ่งงาน ที่ให้ท่านทั้งหลายได้สนใจเนี่ยออกเป็นทั้งหมดเนี่ยสิบสองงานด้วยกัน นะครับท่านทั้งหลายดูในเอกสารในเอกสารนี้ท่านทั้งหลายต้องดูด้วยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเป็นแนวทางเป็นคู่มือ และประมวลจากนโยบายของท่านจุฬาราชมนตรีนะครับเพื่อที่จะทำให้เราเกิดความเข้าใจได้ง่ายขึ้นมากขึ้นนะครับ มันจะมีผมจะไม่ใช้เวลามากเพราะว่า ท่านทั้งหลายก็คงต้องกลับไปอ่านแล้วก็ดูนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจร่วมกันนะ เราแบ่งงานออกเป็นทั้งหมดเนี่ยสิบสองด้าน เอกสารจะอยู่ในหน้าที่แปดนะฮะอยู่ในหน้าที่แปด มันมีองค์กรที่เราทำงานต่อเนื่องกันมาเนี่ยอยู่แล้ว แล้วก็ยังมีคณะกรรมการที่ทำอยู่ด้วยนี่นะครับ มีทั้งหมดสี่องค์กรก็คือสถาบันวาซิตียะห์เพื่อสันติภาพ และการพัฒนานะครับซึ่งนี้ก็จะทำในเรื่องของการเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของลักษณะเฉพาะของเอ่อ ความเป็นศาสนาอิสลามกับเรื่องของการสร้างสันติภาพและการพัฒนา ตัวที่สองก็จะเป็นเรื่องการสมาพัฒนาผู้นำศาสนาอิสลามสำนักจุฬาราชมนตรีซึ่งนี้ก็ตั้งขึ้นมาตั้งแต่ท่านสมัยท่านจุฬาอาซิสพิทักษ์คุมพลนะครับ อันที่สามก็จะเป็นสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรี ซึ่งงานด้านนี้เนี่ยท่านจุฬาราชมนตรีก็สืบทอดเจตนารมณ์ของบรรดาคณะบุคคลซึ่งเป็นองค์กรเครือข่าย ของเอ่อองค์กรพัฒนาเอกชนมุสลิมเนี่ยนะครับจำนวนทั้งหมดนี่ประมาณยี่สิบกว่าองค์กรแต่เขามาทำงานในเรื่องที่เป็นเรื่อง แห่งความทันสมัยของยุคก็คือเรื่องของมนุษยธรรม นะครับช่วยเหลือผู้คนไปไกล ทั่วโลกเลยนะครับ แล้วองค์กรนี้ก็ใหญ่ขึ้นเป็นลำดับนะ องค์กรที่สี่เพิ่งเริ่มขึ้นมาใหม่ โดยท่านจุฬาราชมนตรีท่านปัจจุบัน นะครับร่วมกับทางศาลยุติธรรม ก็คือสถาบันเพื่อการไกล่เกลี่ยตามวิถีอิสลามสำนักจุฬาราชมนตรี ซึ่งตอนนี้ก็พัฒนารูปแบบของการทำงาน แล้วก็มีเรื่องของวิธีการในการทำงาน แล้วก็อาจจะ มีลักษณะที่จะเริ่มทำงานควบคู่กับ ในทางศาลเนี่ยนะครับในอีกไม่ช้าไม่นานมานี้ ส่วนงานนี้ท่านทั้งหลายก็สามารถที่จะ ให้ความคิดเห็นทางด้านต่างๆหรือดำเนินการด้านต่างๆเนี่ยได้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นงานที่ท่านจุฬาราชมนตรี ต้อง รับรองภารกิจของเขา เขาไม่สามารถจะทำโดยที่ที่ไม่เป็นทางการได้นะครับ แต่มันยังมีงานที่เหลือที่เรามาจากงานวิจัยศึกษาค้นคว้าโดย ทีมงานหลายๆคนเนี่ย ก็พบว่ามีงาน ที่มันเป็นงานที่ คือในเราทำงานในฐานะที่เป็นอยู่ใน มีกฎหมายรองรับเนี่ยนะครับเราก็ต้องถือว่า เข้าไปเกี่ยวข้องกับส่วนราชการต่างๆเราก็ไปมวลประมวลดูว่า ในเรื่องของรัฐธรรมนูญ ผมเองไปเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับทั้งหลายไม่ต้องตกใจนะผมไม่ได้เป็นเป็นสาขาของใครทั้งสิ้นเพราะว่าผม ผมเป็นนักรัฐประศาสนศาสตร์แล้วก็เขาก็ต้องมีคนหนึ่งที่เข้าไปทำแต่ด้วยความเป็นมุสลิมเนี่ยเราก็ทำในนามนั้นไปด้วยนะครับนะตัวที่สองก็คือเรื่องการปฏิรูปประเทศ ผมเป็นประธานสภา ปฏิรูปประเทศในทางด้านการเมือง นะครับแล้วก็เป็นตัวจักรที่สำคัญของการปฏิรูปประเทศจนกระทั่งปัจจุบัน อีกส่วนหนึ่งก็คือทำงานให้กับรัฐสภาโดยดูแลเรื่องของสถาบันพระปกเกล้านะครับซึ่งได้รับแต่งตั้งจาก ท่านประธานรัฐสภานะครับ เราก็มาดูงานที่มันมีสิ่งที่มันเกี่ยวพันโดยตรง กับปัญหาของสังคมมุสลิมเนี่ย ก็พบว่าท่านจุฬาราชมนตรีเห็นว่าเรื่องที่หนึ่งเนี่ยก็คือการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสังคมมุสลิม ปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่มากนะครับนะตัวที่สองก็คือการพัฒนาเด็กและเยาวชนมุสลิมเพื่ออนาคตที่ดี ทั้งหลายจะทราบหรือไม่ก็ตามนะครับเด็กมุสลิมที่ เกิดปัญหาเรื่องยาเสพติดก็ดีเรื่อง การติดโทรศัพท์มือถือต่างๆพวกนี้ นะครับมีมากขึ้นในตัวเลขที่มาจากงานวิจัยนะครับที่ทำโดยมหาวิทยาลัยต่างๆเรื่องที่สามเนี่ยก็เป็นเรื่องตามนโยบายของรัฐบาลนะครับที่ดำเนินการกันมาโดยตลอดทุกรัฐบาล ก็คือการพัฒนาสุขภาพและคุณภาพชีวิต เราจะเห็นว่าโรคภัยไข้เจ็บที่มันเกิดขึ้นในเวลานี้เนี่ย สัดส่วนจำนวนหนึ่ง ตัวเลขของจำนวนมุสลิมก็มากจริงๆนะครับ นะตัวที่สามเป็นเรื่องตัวที่สี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องความแข็งแกร่งของของบรรดามุสลิมะอยู่แล้วของบ้านเราเนี่ยนะครับแต่เราต้องการที่จะทำให้เกิดภาวะ ที่ เป็นเรื่องของการพัฒนาบทบาทสตรี ในการพัฒนาสังคม ซึ่งถ้าเราดูอย่างลักษณะนี้ในตัวที่สี่เนี่ยมันจะไปเกี่ยวพันกับ ตัวที่สามตัวที่สองและตัวที่หนึ่ง นะครับ ตัวประเด็นที่ห้านี่เป็นเรื่องของการพัฒนาชุมชนมุสลิมด้านสังคมและเศรษฐกิจ เราดูจาก background ของท่านทั้งหลายที่ที่อยู่ในห้องนี้เนี่ย ผมพบว่า มีความ ถนัดจัดเจนอยู่ในเรื่องนี้เนี่ยเป็นจำนวนมาก ทั้งที่เป็นนักวิชาการและนักปฏิบัติการ โดยเฉพาะยิ่งนักปฏิบัติการเนี่ย มีจำนวนมากนะครับที่ทำงานในเชิงของการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจ ในเรื่องนี้เราจะเห็นว่าการจัดงานเมกะ halal เนี่ย เราจัดงานเพื่อ ให้เห็นว่า halal ประเทศไทย เป็นที่หนึ่งในโลก ผมผมได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการสถาบันมาตรฐานและแห่งประเทศไทยนี่นะครับและเข้า ในสมัยท่านจุฬาอาซิสท่านก็มีนโยบายที่จะให้เราเข้าไปสู่การเป็นสมาชิกของ โอ ไอ ซี แต่ท้ายสุดก็ได้เป็นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ สถานะของเราในวงการ halal โลกเนี่ย วันนี้ที่เรามีการเซ็น เอ่อ เอ็ม อาร์ เอ ก็คือ เอ่อ การรับรองซึ่งกันและกันนะครับ แล้วท่านจุฬารัฐมนตรีเวลามีเอ่อมีเราออกใบรับรอง halal เนี่ย ใบรับรอง halal ทุกฉบับลงนามโดยท่านจุฬาราชมนตรี และประเทศนี้ไม่มีตรา halal ปลอมนะ เมื่อสักครู่นี้คุยกับบรรดาผู้แทนองค์กร halal จากประเทศญี่ปุ่น เขาบอกว่าญี่ปุ่นเดินตามประเทศไทย ในเรื่อง halal เกาหลีเดินตามประเทศไทยในเรื่องของ halal จีนเดินตามประเทศไทยในเรื่อง halal นะครับเพราะฉะนั้นในตอนในลักษณะนี้ผมคิดว่ามันเป็นงานทางด้านเศรษฐกิจที่สำคัญมาก เช่นเดียวกับเรื่องที่ท่านจุฬาพูดถึงเรื่องการเงิน เรามีผู้เชี่ยวชาญหลายคนที่อยู่ในห้องนี้ที่เชี่ยวชาญทางด้าน การเงินทางด้านการคลังทางด้านสหกรณ์ทางด้านธนาคาร นะครับมีความหลากหลายค่อนข้างมากนะครับ เรื่องที่หกเป็นนโยบายที่รัฐบาล อาจจะมอบหมายโดยตรงหรือโดยอ้อมก็ตามนะครับเพราะว่าตอนที่เราจัดงานมาลิดกลางเนี่ย ก็จะมีการพูดกันเรื่องนี้ค่อนข้างมากนะโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงมหาดไทยเรื่องต่างๆทำนองนี้นะครับก็คือ การพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมระดับชุมชน แล้วก็มองว่าในเรื่องตำนองนี้เนี่ย โอกาสของ สังคมมุสลิมจะทำได้ดีที่สุด เพราะคำสอนของศาสนานั้นเนี่ยมันมีตัวอย่างที่ชัดเจนในเรื่องเหล่านี้นะครับ ต่อมาก็คือ เรื่องที่ ท่านจุฬา ห่วงใยมากที่สุดเช่นเดียวกับที่พวกเราห่วงใยก็คือ เรื่องการส่งเสริม โทษทีการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ ความจริงในห้องนี้มีนักการทูตอยู่หลายคนมากนะครับ และขณะเดียวกันก็มีคนที่ทำงานติดต่อกับต่างประเทศอยู่มาหลากหลายมาก สถานการณ์ประเทศไทยมันล่อแหลมมหาศาล เราจำเป็นต้องใช้มืออาชีพของซีกของมุสลิมเนี่ยเข้าไปทำงานด้วยเพราะว่า ทุกครั้งที่มันเกิดปัญหา มุสลิมต้องเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง ท่านจุฬามนตรีได้กรุณามอบหมายให้ผมเนี่ยไปประชุมที่ที่มาเลเซียในเรื่องของการสร้าง ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของ ประเทศในกลุ่มอาเซียน ที่จะทำให้เราสามารถที่จะรับมือจากกระแสความขัดแย้งระหว่างประเทศที่เกิดขึ้นอย่างมากมายนะครับแต่เราจะเห็นว่าในเวลานี้ในโลกมุสลิมเนี่ย โดยองค์การ โอ ไอ ซี ก็ดีหรือกรณีของซาอุดิอาระเบียก็ตามเนี่ยเขาพยายามอยู่ที่จุดที่เรียกกันว่า อยู่ตรงกลาง ทางสายกลาง นะครับ เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของ เอ่อที่เกี่ยวเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินเกี่ยวข้องกับเรื่องทางด้านต่างๆแต่เราเริ่มต้นจากการพัฒนาการจัดการซะกาตและวะกัฟ เพื่อการสาธารณกุศล ซึ่งนี้เราก็จะเห็นว่า ในพื้นที่อย่างเช่นในจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าในพื้นที่ แถบอันดามันอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นรูปแบบที่มันพัฒนาไปไกลมากในเวลานี้ และหลายคนที่อยู่ในห้องนี้ก็มีบทบาทสำคัญในการทำเรื่องนี้นะครับและผมเชื่อว่าวาระของเรื่องเหล่านี้ มันก็จะไปคาบเกี่ยวกับเรื่องที่กำลังมีความสนใจอย่างมาก ต่อการจัดประชุมเรื่องการเงินที่ประเทศไทย นะครับในอนาคตหลังจากนี้ต่อไปนะครับและเราก็จะเห็นชัดว่า เราจะมีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับในเชิงนี้นะ เรื่องที่เก้าเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดอีกเรื่องหนึ่งแล้วเป็นเรื่องที่ท่านจุฬาเข้าไปทำหน้าที่โดยตรงถ้าท่านไปอ่านกฎหมายเนี่ยตำแหน่งอามีอามีรุลฮัจญ์เนี่ย แล้วก็จะมีชื่อยาวเลยนะ เป็นจดหมายคือคนต่างประเทศจะมองว่าประเทศไทยเนี่ย ให้เกียรติต่อมุสลิมค่อนข้างมาก ในการใช้คำภาษาอาหรับอยู่ในตัวกฎหมาย แม้ว่านักกฎหมายบางคนจะ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตามแต่ว่า เวลาผมเข้าไปทำงานในฐานะที่เป็น นักกฎหมายในภาคในภาคการบริหารเนี่ย นะครับ เขาก็บอกว่า เราไม่มีข้อติดขัดในเรื่องการเขียนกฎหมายทำนองนี้ เช่นเดียวกับเรื่องของศาลยุติธรรมที่อยากจะให้มีการตั้งสถาบันไกล่เกลี่ย ก่อนที่จะไปขึ้นศาล นะครับในเชิงนั้นนะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากทีเดียวนะครับ เรื่องที่สิบซึ่งเรามีความโดดเด่นอยู่แล้วแต่เราต้องการให้สร้างให้เป็นตัวอย่างมากขึ้นต่อไปนะครับก็คือเรื่องการพัฒนาพลังพหุวัฒนธรรมเพื่อสร้างสันติสุข ปัญหาภาคใต้เรื่องความสันติสุขเนี่ยเป็นปัญหาที่ มันมันเขม็งเกลียวมาก นะแต่เราไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นอย่างเดียว เราต้องการพูดจะให้เห็นว่า แม้เราจะเป็น มุสลิมในประเทศ และผมจะไม่ใช้คำว่าชนกลุ่มน้อยนะครับ เพราะในสารบบของของประเทศนี้ไม่เคยใช้ มุสลิมว่าเป็นคนส่วนน้อย เพราะเรา สมัยก่อนเรามีตำแหน่งจุฬารัฐมนตรีซึ่งมีคนส่วนน้อยมาก แต่ก็ให้เกียรติต่อประเทศนี้ นะครับความองอาจของเราตรงจุดนี้ก็คือ เราต้องการที่จะเป็นกลไกของการสร้างความสันติสุขนะครับ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องความยุติธรรมและความรักสามัคคีในสังคม อันนี้ก็เป็นเรื่องปลีกย่อยในทัศนะของบางคน แต่พอมันฉายภาพออกไปเพราะว่าพอมันมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งเนี่ยคนจะตะโกนถามว่าจุฬาทำอะไรอยู่ ท่านจุฬาทำงานหนักมากนะเรื่องพวกนี้ ความขัดแย้งที่เราเกิดขึ้นแม้จะเล็กน้อยเนี่ย แต่มันฉายภาพออกไปแล้วเนี่ยคนจะทำให้ ความแตกแยกเกิดขึ้นกับสังคมเรามากขึ้นนะครับ เราคงจะหาทางในเรื่องต่างๆเหล่านี้ต่อไปนะครับแต่ว่าคงจะทำงานเฉพาะโดยท่านจุฬารัฐมนตรีเองเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ นะครับ ท่านทั้งหลายคือคนสำคัญของท่านจุฬารัฐมนตรี ท่านพูดกับผมอย่างนี้เสมอ นะครับ สุดท้ายเป็นเรื่องที่ เราต้องการที่จะคืน ความดีงามของราชอาณาจักรไทย ที่มีต่อคนมุสลิมในประเทศนี้ นั่นก็คือการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของประชากรมุสลิมในการพัฒนาสังคม เราไม่ใช่มา กระจุกตัวอยู่เฉพาะในสังคมมุสลิมนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องถ้าประชนกลุ่มในในในชุมชนเราถ้าคนที่ไม่ใช่มุสลิมเขามีปัญหา เราต้องยื่นมือเข้าไปช่วย เราต้องดูแลเขา หลายแห่งเนี่ยเราเป็นผู้นำของชุมชนนะ นะครับและบางครั้งเนี่ยเขาตัดสินอะไรกันไม่ได้บางครั้งเขาขอให้มัสยิดตัดสินให้ นี่นี่คือประเด็นที่เราได้จากข้อมูล ที่เราเก็บจากงานทางด้านต่างๆที่มันจะมีอยู่นะครับ และความจริงเรื่องพวกนี้เราเรา ไม่ได้ผมจะไม่ได้เขียนโดยปราศจากผมไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้ดุลพินิจเรื่องนี้ ท่านจุฬารัฐมนตรีเป็นผู้ใช้ดุลพินิจและท่านก็เห็นชอบกับ ข้อเสนอ รวมทั้งท่านประสิทธิ์เนี่ยท่านเป็นผู้ที่อยู่กับ คนทำงานท่านเป็นทำเป็นเป็นสกเป็นสสแล้วท่าน เวลานี้ท่านเอาที่ตัวเข้ามาทำงานเต็มที่ และท่านก็ให้เกียรติต่อผมในเรื่องของการที่จะดำเนินการทำนองนี้นะครับแต่การทำงานในลักษณะอย่างนี้เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้อง ขอความกรุณาท่านทั้งหลายว่าขอให้ท่านทั้งหลายเลือก กลุ่มงานที่ท่านสนใจเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งกลุ่มนะ แล้วก็อย่างมากไม่เกินสามกลุ่ม นะครับ แล้วก็ เรามีใบแสดงความจำนงให้แล้วนะครับท่านหลายเห็นแบบฟอร์มนะ นะท่านก็วันนี้อาจจะยังไม่ต้องส่งมาก็ได้นะครับหรือถ้าท่านคิดว่าเตรียมแล้วส่งมา เหมือนเมื่อกี้ท่านสุวัฒน์จิรพันธ์บอกว่าผมส่งมาเลยเลย นะสามกลุ่มมีความสนใจอะไรบ้างนะครับ นะก็จะมีแบบฟอร์มให้ท่านทั้งหลายกาเครื่องหมายถูกหน้า หน้ากล่องต่างๆเนี่ย ว่าจะสนใจอันไหนถ้ามากกว่าหนึ่งเนี่ยท่านก็จัดลำดับให้ด้วยตรงท้ายกลุ่มนั้น ว่าอยากอันดับหนึ่งอันดับสองจากนั้นเนี่ยเราจะมา grouping นะฮะ นะจะ grouping เพื่อจะ ทำให้ งานแต่ละกลุ่มเนี่ยมันจะมีคนประมาณสักเฉลี่ยประมาณสักยี่สิบคน นะเพราะเรามีอยู่สองร้อยกว่าใช่ไหม นะในลักษณะทำนองนี้ แล้วเสร็จแต่ว่าอย่างไรก็ตามท่านจุฬาก็บอกว่า ท่านก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเสนอความคิดอิสระของท่านได้ นะเสนอมาได้ แต่ท่านทั้งหลายครับหลักการอิสลามนั้นเนี่ย เราต้องทำงาน ที่ท่านจุฬาได้พูดแล้วนะครับก็คือปรึกษาหารือซึ่งกันและกัน ถ้าบางเรื่องสามารถที่มัน สำเร็จเสร็จสิ้นในการทำงานของท่านได้เลยเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่า ในในข้อความในวรรคแรกเนี่ย ปรึกษาหารือกันและในวรรคแรกของหนังสือหนังสือแบบนี้เลยผมใช้ท่านท่านประสิทธิ์กับผมคิดว่าเราใช้คำว่าท่านทั้งหลายเป็นคลังสมอง ของจุฬาราชมนตรี ศัพท์พวกนี้มันเป็นศัพท์แสงของการทำงานที่มันถ้าเราไปศึกษาในประวัติศาสตร์อิสลาม มันก็จะเห็นชัดว่ามันต้องมีทีมงานพวกนี้ นะครับที่ต้องนั่งปรึกษาหารือ ด้วยความเคารพซึ่งกันและกัน นะครับ ผมเองทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นคนประมวลเรื่อง แต่ความคิดทั้งหมดเนี่ยก็มาจากท่านจุฬารัตมนตรีท่านจุฬารัฐมนตรีเป็นคนที่ ผมไม่ทราบว่าท่านหาเวลาจากที่ไหนนะ ตอนช่วงจัดงานเมาลิดกลางเนี่ยเราเตรียมงานระยะสั้นมากนะ สามเดือนเต็มเนี่ยท่านจุฬามีหนังสือขึ้นมาสองสามเล่ม และตอนนี้ทางทางสำนักพระวังเองเนี่ยก็ พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อให้ท่านจุฬาจัดพิมพ์หนังสือที่เป็นการแปลจาก หะดีษนะฮะ เล่มใหม่ที่หลายเล่ม ซึ่งผมเองเนี่ยนะเป็นนักวิชาการเนี่ยทางยังทำงานได้ ในเชิงงานเขียนได้น้อยกว่าท่านจุฬารัฐมนตรีด้วยซ้ำไปนะครับ ทั้งหลายครับผมคิดว่าอันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราทั้งหลาย จะทำหน้าที่ในฐานะ การใช้สมองมากกว่า การใช้ พลังด้านอื่นๆสังคมมุสลิมชนะเสมอนะครับถ้าเรา ใช้พลังความคิด ที่เรามีโอกาสจริงๆในประเทศไทยของเรา ประเทศนี้ให้เกียรติต่อมุสลิมค่อนข้างมากนะครับ ผมเองทำงานอยู่ในที่ต่างๆเนี่ยผมเป็นอาจารย์อยู่ที่นิด้าก็เป็นคนส่วนน้อยมาก แต่ผมก็ได้รับเกียรติจากนิด้าให้เป็นกรรมการสภา ของนิด้าเป็นผู้แทนของนิด้าในองค์การระหว่างประเทศหลายองค์กร นะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าพวกเราทุกคนเนี่ย ท่านทั้งหลายเก่งกว่าผมเสมอในด้านที่ผมไม่เก่งเลย ท่านจุฬาเองก็ท่านก็พูดทำนองเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณที่ท่านจุฬารัฐมนตรีได้มีความปรารถนาดีอย่างยิ่งต่อการสรรสร้าง สังคมมุสลิมในยุคที่ศาสนาอื่นๆอาจจะเพลียงพล้ำ แต่เราไม่จำเป็นต้องไปพูดนะครับ เราควรจะช่วยเขาให้มัน กลับมาฟื้นมาทางด้านต่างๆต่อไป ก็คง ขอบคุณท่านทั้งหลายอีกครั้งแล้วกันนะครับว่าถ้าท่านทั้งหลายส่งมาเราก็จะประมวลเรื่องให้เร็วที่สุดแล้วก็จะตั้งกลุ่มทางด้านต่างๆต่อไปนะครับ แล้วถ้าท่านเขียนมาว่าอยากจะเห็นอะไรบ้างก็ก็เขียนมาได้เลยนะครับไม่ไม่ได้ผูกขาดว่าจะต้องเห็นด้วยกับสิ่งเหล่านี้เสมอไป วะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์